ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางของคุณยายราตรีอีกพี่น้อง ได้ยินว่าเพิ่นฝันได้โตเลยค่ะพี่น้อง งวดวังหันฝันได้โตบ่เข้า แต่ไปเข้าอันเฮาตีเอาเฮือนสามหลังเนาะค่ะ มันก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าในเมื่อเพิ่นฝัน เฮาก็ต้องมาตามเนาะค่ะ ว่าได้โตก็แนวมันซื้อง่ายเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยมาตามกันเนาะค่ะ เว้าแล้วก็ตามกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟซีเด้อ มีละดิเอฟซี เพิ่นทักมาละดิ เนาะค่ะเนาะ เอฟซีผู้ที่เพิ่นเบิ่งอยู่กะ เพิ่นก็ได้ยินเพิ่นทักมาอยู่ คันเพิ่นได้นำคุณยาย เพิ่นก็ว่าจะให้คุณยายอยู่นะคะ เห็นเพิ่นทักมาเนาะค่ะ แอดเห็นในคอมเมนต์นะคะ ก็ดีใจแทนคุณยายที่ได้ยินแบบนี้ ก็ขอให้เลขของคุณยายเข้าอีกเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดเป็นเอฟซีก็จั่งเบิ่งคุณยายเด้อค่ะ เบิ่งกันเอา เพราะว่าคันเลขเข้าก็ขอ เพิ่นก็บ่มีผู้หาให้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้แต่เงินเดือนผู้เฒ่านะคะพี่น้อง ลูกเต้าก็ไปหาอยู่หากิน ต่างคนต่างหาอยู่หากิน มีครอบครัว ก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะค่ะ เพิ่นก็คันให้ถืกก็จั่งว่ากันเนาะค่ะเอฟซี เอาคุณยาย คุณยายอันเข้าเรื่องของเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าแอดเว้าหลาย <laughs> อันคุณยายให้เลขไว้อันตะต้นงวด อันตัวใดแน่ก็ค่ะ ทวนอีกก่อนเนาะ
ตะต้นงวดก็ว่าเลขที่ดอกไม้จันทน์ 62 ไปจุดศพหลานนั่น
ค่ะ
เลขไม้จันทน์ 62 ก็ตัวแดงครึ่งๆ อยู่ บัดนี้คันสิว่าเลขอายุก็ว่า 56 อายุผู้ตายนั่น บัดนี้มันก็มาออกอัน 21 มันออก พ.ศ. เกิด 12 พอเกิด พ.ศ. 12 นี่ พ.ศ. ผู้ตาย มันเลยมาออก 21
คาเทียงวดนี้เพิ่น
คาเทียงวดนี้หามันมาออก 62
กันที่เห็นเนาะ คาเทียเล่าให้
เห็น
เอา อันนั้นเฮาก็เอาไว้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นก็เอาไว้คือเก่า บาดนี้ งวดนี้นี่ ได้ยินคุณยายว่าได้โตเลยแม่นบ่คะ
บัดนี้ก็ฝันก็ได้โตเลยนั่นแหล้ว แต่ว่าจักมันสิเข้าบ่เข้าเด้อเอฟซีเอ้ย คันบ่เข้าก็อาจจะมาตียายเด้อ
จ้า
แนวมื้อนี้มันก็
แม่นเนาะค่ะ ก็มันก็ของบ่มีฮาก
ของบ่มีฮาก ก็ฝันว่าเจ้าก็ไปอีหยังน่ะ ไปนี่กัน หังไปเห็นเลข 028
โอ้
ไปเห็นเลข 028
โอ้ จ้ะ เป็นตัวเลย
เป็นตัวเลย
แดงจึ่ง
แดงจึ่งครึ่ง บ่ได้ตียาก แต่ว่า
ขอให้เข้าเด้อค่ะ
มันเข้าบ่เข้าก็ จักว่ารู้บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่เข้า แนวมื้อนี้ก็ได้เนาะ มันก็
แต่หังฝันเห็น
แต่หัง เนาะ ฝันเห็นจั่งซั้นล่ะ เว้าคือความฝันเห็นนั่นล่ะ
ค่ะ
เข้าบ่เข้าก็ได้ ก็
028
028
028
เห็นเป็นโตเลยล่ะบัดนี้ บ่ได้ตียาก
เนาะ ซื้อง่ายพี่น้อง เอา 02 นี่มันดังตั้งงวดก่อนๆ นี่มันสิบ่มาออกงวดนี้ซะติ อ้าว
บัดนี้กันมาเข้ากันอยู่ดอกกับรถ อันแก้รถดัง
อ๋อ จ้า
ลูกไปทำบุญเข้าพรรษา อันวัดปู่ศิลา
อันนี้คือบ่ได้ฝันแม่น
บ่ได้ฝัน อันนี้บ่ได้ฝัน
ฟังเอาเด้อพี่น้อง เอฟซีเอ้ย บาดนี้
ลูกไปทำบุญเนาะ วัดปู่ศิลามา
จ้า
แก้รถมาดัง ดังบักแฮง
โอ้
เอา ยายก็เลย ดังโดนหลาย ยายก็คิดย้านลุกลงมายามมื้อเช้าแต่เช้าๆ
ดังยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้าแต่เช้า
มีคนไปเฮ็ดอีหยังมันบ่ คือจั่งใด
แต่ว่าเขาเปิดผักกระตูอยู่ อันผู้ลูกสาวไปเปิดผักตู มันเลยดัง
เปิดแล้วบัดนี้ปิดไป
บ่
จั่งดัง
บ่ทันปิด เปิดแล้วมันสิดังเลย เลยเอิ้นผัวนอน
ดังเลย
ผัวนอนเนี่ยเอิ้นผัว มันเป็นอีมาเบิ่งกันว่ามันเป็นอีหยังว่าซั่น ยายก็ลุกลงมา เอ้า มันเป็นหยัง ไปเฮ็ดหยัง จักเป็นหยังแล้ว ข้อยเปิดผักตูมันหังดังแม่ว่าซั่น
อ๋อ
ยายก็เลยเอาคนมาให้โชค ปู่มาให้โชคเท่านั้นแล้ว ยายก็เลยเว้าว่าจั่งซี้เลยแล้ว
จ้า
ได้อยู่ ฮู้จักเว้าไป
เออ
ปู่มาให้โชคตัวนั้น ไปทำบุญมาแล้ว โอ้ย ฟังเอาเด้อ ก็ว่าจั่งซี้เลยแล้ว เขาไปทำบุญสองวัดเด้
ปกติล่ะเปิดก็สิบ่ค่อยดังแม่นบ่ อยู่
บ่ บ่ดัง บ่ดังจักเทื่อเปิดก็ได้
แต่ว่า ไปทำบุญมาแล้ว
ทำบุญมาแล้ว
ไปทำบุญมาแล้วมาเปิดพันดัง
ไปทำบุญมาแล้ว ไปทำบุญมาแล้ว มานั่นยามคืน ตื่นมายามเช้านี่มาเปิดผัก
ดัง โอ้ย พี่น้อง รถดัง เพิ่นมาให้โชคแล้วบาดนี้เลขรถเพิ่น
ก็เลยว่าปู่มาให้โชคตัว เป็นจั่งซั้น
บาดนี้เลขรถเพิ่น
เลขรถกับ 8229
นั่น 8229
เลขรถ
มันก็เข้าโตที่คุณยายฝันได้เป็นโตเลยแล้วนี่พี่น้องเอ้ย บาดนี้ เอา บาดนี้
ก็เลยบอกลูกว่านั่นน่ะ ปู่มาให้โชค เอาลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ไว้แน่ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
บอกลูกอยู่
เออ ไปทำบุญมาแล้ว เพิ่นปู่ให้โชคตัวนั้น ก็เลยว่า
พี่น้องเอ้ย เพิ่นทำบุญจ้ะ เพิ่นทำบุญอัน
ขอมันแล้วพุ่นล่ะ เฮ็ดแล้วซะกัน
เพิ่นทำบุญมาแล้ว เพิ่นก็สิมาให้โชคนำมาให้โชคตัวนี้ ปู่แต่เก่าเป็นจั่งซั้นเด้ เพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิเป็นแบบนั้นเด้
แต่ว่าหังบ่ได้ถามเขาเจ้าเขาฝันบ่ฝัน เขาเมียแล้ว เมียกรุงเทพฯแล้ว
โอ้
บ่ได้ถามเขา
จ้ะ ลูกเมียกรุงเทพฯ
เมียกรุงเทพฯแล้ว เขาขึ้นมาจากกรุงเทพฯนะ เขาก็เลยไปทำบุญแล้วเขาก็ไปกลับเมีย
บุญใหญ่ บัดนี้สิได้โชคอีหลีล่ะบัดนี้
งามเขาเนาะ
แสดงว่าเพิ่นมาให้โชคแล้ว คันว่าจั่งซั้นพี่น้อง ฟังเอาเด้อ คุณยายมาประกอบกันกับเลขของคุณยายเลย คุณยายก็ฝันได้ 028 เลขรถที่ฮ้องที่ว่าลูกเพิ่นมาแต่กรุงเทพฯไปทำบุญกับปู่ศิลาเนาะค่ะ ไปอีกวัดใดอีกวัดหนึ่ง คือว่าสองวัด
วัดยางตลาดเป็นวัดอีหยังก็ปู่หยังก็ ปู่หยัง
ปู่เวิร์นบ่ ยางตลาดแต่เก่าเขาเจ้าว่า
ปู่ศิลาบอกมาหา
เออ นี่แหละ
เออ ปู่ศิลาบอกว่าคันอยากได้โชคไปเอานำปู่เวิร์นเด้อ ว่าจั่งซี้
แม่น ปู่เวิร์น ลูกศิษย์เพิ่น เขาเจ้าว่าอยู่เด้
เขาก็เลยมาอยู่ มาหาปู่เวิร์น
โอ้ย เลขเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย เลขความฝันของคุณยายได้โตเนาะ มันก็จะเป็นเน้นตัวนี้ตัว คันว่าจั่งซั้น เน้น 28 บ่เนาะคุณยาย
ก็สิได้จั่งซั้นหั่นตัว 28 82 หั่นตัว คันมันเข้ากันกับความฝัน
ตัวเน้นของคุณยาย เพราะว่ามันเข้ากันกับความฝันอยู่แล้ว
อันเลขรถนี่บ่ได้ฝัน แต่ว่ารถดัง แกรถดัง
ดังแหม ไปทำบุญมาแล้วรถดังแหมพี่น้อง มันเข้ากันกับความฝันเลย เลขรถเพิ่นกับ 8229 ค่ะ อ้าว คุณยายก็ฝันเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เลขครั้งที่สองนี่ก็ฝันได้ตัวเลย อันนี้ฝันได้ตัว อันนึงก็เป็นเลขรถดัง ที่ไปทำบุญมานำปู่ศิลาเนาะค่ะพี่น้อง อ้าว ก็ขอขอบคุณคุณยายนะคะ ขอบคุณคุณยายที่ให้แนวทางความฝันนะคะ กับทางช่องน้อยๆนี่เฮาเนาะค่ะเนาะ อ้าว ก็จะสรุปเลขคุณยายนะคะ คุณยายราตรีนะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณยายเพิ่นก็บ่มีเบอร์โทรศัพท์เด้อค่ะ แต่ว่าแอดจะเอาเบอร์ของแอดลง นี่คือเลขของคุณยายเนาะค่ะ ฝันได้ตัวเลยนะคะ ประกอบกันเลยกับเลขรถเพิ่นไปทำบุญนำปู่ศิลามานะคะ ฮ้องขึ้นพี่น้อง เพิ่นเปิดละวะ เพิ่นเปิดแต่มันก็ฮ้องอยู่โดน เพิ่นเปิดอยู่ทางอื่นสิบ่โดน เอ้ย สิบ่ฮ้องแหมค่ะ เพิ่นเปิดประตู เพิ่นก็เคยเปิดอยู่บ่ฮ้อง แต่เพิ่นไปทำบุญมาแล้วฮ้องแหมค่ะ นี่คือเลขของคุณยายราตรีงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 67 ค่ะ ฝันได้ตัวเลยก็ 028 นะคะ เลขรถเพิ่นมาฮ้องกะ เลขรถกะ 8229 เฮาก็แยกแยะนะคะ เพื่อบ่ให้พลาดนะคะ กะ 82 28 ตัวคุณยายฝันได้ก็เข้ากันที่ 82 นะคะ เฮาก็แยกแยะให้คุณยายเรียบร้อยเลยค่ะ 29 22 แล้วก็ 02 08 เด้อค่ะ แต่ระวังเด้อค่ะ 9 อาจจะกลับกันเป็น 6 ได้นะคะพี่น้อง เอา ก็ระวังดีๆ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะคะ โชคโชคหมานหมานนำคุณยายราตรีค่ะ
โชคโชคหมานหมานเด้อ
ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ให้กับทางช่องน้อยๆ ของสงกรานต์
โชคหมาน
เด้อค่ะ เฮาขอสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ